ตอนนี้ค่ะอึงยังพาปักหมุดตะลุยกินย่านเยาวราชกันต่อค่ะ พามากินก๋วยเตี๋ยวกันร้านนี้ชื่อว่าร้านชามก๋วยเตี๋ยวเส้นคลุก เส้นหนึบมากหนึบกว่าทุกที่ที่เคยกินเลยค่ะ อร่อย ต้องสั่งเกี๊ยวกุ้งหมูราดซอสที่นี่กากหมูดีงามมากๆ พามาทานขนมปังปิ้งนะคะ เจ้าดังของเยาวราชชื่อว่าร้านน้องแอมขนมปังปิ้ง สังขยาค่ะ ดูดีอ่ะ
ทางอมรินทร์ทีวี HD ช่อง 34
อมรินทร์ทีวี
สุดจัดประเทศไทยสัปดาห์นี้พบกับหอคอยที่สูงที่สุดในประเทศไทย
พาท่านผู้ชมเนี่ยมายังหอคอยที่สูงที่สุดในประเทศไทยนะครับ ถ้าอยากจะรู้ว่าที่นี่กิจกรรมจะสุดจัดแค่ไหน ตามผมมาเลยครับ สุดจัดประเทศไทยเว้ย ติดตามความสนุกสุดจัดประเทศไทยได้ในวันที่ 26 มกราคมนี้ 6 โมงเย็นทางอมรินทร์ทีวี HD ช่อง 34 ครับ
อมรินทร์ทีวี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ เข้าสู่ apoptoday ข่าวร้อนบันเทิงแซ่บนะฮะ วันนี้เจอกับผมปอนสรันรักสุขศรีครับ แล้วก็พี่แยมหายไปไหนครับเนี่ย
ไม่ใช่พี่แยมค่ะ
ไม่ใช่พี่แยมนะ
จอยสตรีคาทยศเองค่ะคุณผู้ช
เมื่อวานเจอจอยแล้ว วันนี้ก็เจอพี่จอยเจอจอยอีกรอบหนึ่ง
ม เจอจอยอีกรอบนึงพอดีวันนี้พี่แยมบอกว่าป่วยนิดนึงนะคะ
ครับ
ตอนนี้พี่แยมน่าจะดูอยู่หายไวๆนะคะพี่แยม
น่าจะดูอยู่หายไวๆครับพี่แยม
วันนี้เราคู่หูคู่จี๊ดขอยึดรายการ apoptoday 1 วัน
จาก Next Gen ขอ1วันก่อน
ขอ 1วันนะคะไปกันที่ข่าวแรกค่ะสำหรับคู่บุญคู่นี้เลยเป็นทั้งคู่จิ้นแล้วก็คู่บุญเลยนะคะนุกปายนั่นเองค่ะ
ครับ
คือเขาเนี่ยมีการแบบว่าทำบุญร่วมกันมีการสร้างบุญร่วมกันนะคะ
ครับ
ถึงมีการแบบห่วงเราอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นรู้สึกเสียใจหรือว่า
ก็ถือว่าตอนนี้เคลียร์กันแล้วรักกันอยู่แล้วนะไม่มีอะไร
ครับ แซวเล่นกันไปมาเฉยๆ
หยอกแค่นั้นเอง
ตามสไตล์พี่เจนนี่นะฮะก็รักกันนานๆนะฮะแล้วก็มีเขาเรียกว่าไลฟ์มาให้เราเห็น
ค่ะ
moment น่ารักน่ารักแบบนี้กับพวกเราไปเรื่อยๆเลยนะฮะคุณผู้ชมมาต่อหนึ่งข่าวนะครับข่าวนี้เป็นข่าวดีของคุณแจ็คแฟนฉันนะครับที่ล่าสุดนี่นะฮะกำลังจะเป็นคุณพ่อแล้วคุณจอยกำลังจะเป็นคุณพ่อแล้วนะครับซึ่งล่าสุดนี่นะฮะแฟนสาวคุณใบหม่อนกิติยาเนี่ย
ใช่
เอาไหมอะไรเงี้ย
แล้วเราพร้อมไหม
โอ้นี่ก็ดูแลไปเยอะแล้ว อาจจะเกินค่าคลอดแล้วด้วย คือเขาจะมา feel แบบว่าเพื่อนอันนี้น่าลงทุนไหมอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ work ไหมผมก็จะแบบ search หาให้ว่าอันนี้ดีนะอะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายเอามาขายเรา
ว่าที่พ่อทูนหัวนั่นเอง
นั่นแหละสิครับคุณผู้ชมช่วงหน้าครับเดี๋ยวเรามาตามกันต่อนะครับสำหรับสองพ่อลูกสุดฮอตพ่อเอ๊ะและก็เต้าหยองนะฮะที่ล่าสุดเนี่ยพ่อเอ๊ะเนี่ยทำงานหนักมากนะฮะจนล้มป่วยกันเลยรวมถึงอัปเดตนะฮะงานต่างๆของวงล่าสุดช่วงนี้เป็นยังไงเดี๋ยวมาตามมาต่อช่วงหน้าครับ
ฉันจะร้องไห้เป็นครั้งสุดท้าย แค่อีกครั้งที่จะยอ ให้น้ำตามันไหล จะลบทุกรอยน้ำตา
ผิวดูอ่อนเยาว์เรียบเนียน หมดห่วงเรื่องริ้วรอย นี่แหละที่ผู้ใช้ 100%รู้สึกพึงพอใจในผลลัพธ์ระดับโปร KA Aging Pro ช่วยลดริ้วรอย ผิวจึงดูอ่อนเยาว์
ปูเลือก KA Aging Pro มือโปรเรื่องริ้วรอย
แชมพูผู้ชายยอดขายอันดับหนึ่งที่ชาร์จพลังแกร่งขึ้นกว่าเดิม Clear Men สูตรใหม่ พลังช่วยขจัดรังแคขั้นสุดพร้อม Power Factor สยบได้ครบทั้งรังแค ความคันและความมัน มั่นใจ 100%ช่วยสยบรังแคด้วย Clear Men สูตรใหม่
Yummy Foremost Cocoa Multigrain อร่อยเข้มข้น ประโยชน์เต็มๆ กล่องนี้จินชอบมาก
Redmi Note 13 Series.
เดตตอลออนเซนแอคทีฟโบทานีด้วยพลังจากสารสกัดธรรมชาติ ให้ผิวดูนุ่มชุ่มชื้น พร้อมกลิ่นหอมละมุน และช่วยปกป้องจากแบคทีเรียปรนนิบัติและช่วยปกป้อง เดตตอลออนเซนแอคทีฟโบทานี
เยอะได้อีก เล่เพิ่มปริมาณ เยอะขึ้น จุใจ คุ้มเกิน เพิ่มมาเยอะ ก็จ่อยได้อีกเยอะเลย เพิ่มปริมาณเยอะขึ้นจุใจ ราคาเดิมไปซื้อเลย
ออกไปทำไมคะ ลูกเป็นหวัดอยู่นะ
สุขสันต์วันเกิดครับแม่
วิกซ์วาโปรับมีส่วนประกอบของเมนทอลน้ำมันยูคาลิปตัสการบูรที่ช่วยบรรเทาอาการคัดจมูก และลดอาการอันเนื่องจากหวัดวิกซ์วาโปรับยาทาระเหยบรรเทาอาการคัดจมูกชนิดขี้ผึ้งอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
Yummy Foremost Cocoa Multigrain อร่อยเข้มข้น ประโยชน์เต็มๆ กล่องนี้จินชอบมาก
หรือว่า
นี่คือเอ็กซิมาผื่นแพ้ผิวหนังที่ไม่ใช่การติดเชื้อเป็นๆหายๆ เกิดจากหลายสาเหตุ เช่นนี่ นี่
นี่หยุดเกา
บรรเทาอาการคันจากเอ็กซิมาภายใน 30 นาที ด้วยบีแพนเทนเซนซิเดิร์มครีม ที่ปราศจากสเตียรอยด์และฟื้นฟูเกราะป้องกันผิว บรรเทาอาการคันจากเอ็กซิมาใช้บีแพนเทนเซนซิเดิร์มครีม
กลับมาแล้ววัตสันชิ้นที่2
1 บาท เฉย ยังเฉยไม่ได้ 1 บาทที่ไม่อยากให้คุณเฉย รีบเลยถึง 28 กุมภาพันธ์นี้ที่ร้านวัตสันและวัตสันออนไลน์เท่านั้น
กลับมาอยู่กันต่อกับ apoptoday ข่าวร้อนบันเทิงแซ่บค่ะไปกันต่อเลยไปวงการหมอลำกันบ้างดีกว่านะคะ
ครับ
ถ้าพูดถึงวงการหมอลำเนี่ยแน่นอนระเบียบวาทศิลป์นี่ก็คือยืนหนึ่งเพราะว่าอลังการมากล่าสุดเห็นว่าครบรอบ
ต้องมา ใช่
60 ปีไปแล้วเรียบร้อยนะคะแต่จำได้ไหมว่าก่อนหน้านี้เนี่ยพ่อเอ๊ะเนี่ยก็คือเป็นผู้นำนำทัพเลย
ครับ
ออกมาโพสต์ว่าแบบเฮ้ยมีคนที่ไปมั่วสุม